สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube เจตกุลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามลมาด คู่ที่ 2 ของรายการศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันจันทร์ที่ 8 สิงหาคม 2565 ที่เวทีมวย กองทัพอากาศทูปะเตมีครับเป็นการชกระหว่างกำปั้นทองช.5 พยัคฆ์105 ปอนด์กางเกงสีแดงครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับ ขุนไกรไกรศิระภพบ็อกซิ่งยิม105 ปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงินบนเวทียกที่ 2 ครับ ความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบ2ช่วงตัว บนเวทียกที่2ครับพยายามจะเดินเบียดเข้าไปครับทางด้านขุนไกร รูปร่างชกได้เปรียบพอสมควรครับแต่ว่าบรรยากาศในเวที เป็นรอง2ช่วงตัวครับมาดูว่าจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ครับขุนไกร พยายามเดินเบียดเข้าไปครับ แข้งขวาพอได้ครับจังหวะนี้ ขยับแข้งซ้ายเติมเข้าไปอีกทีเสียงเชียร์เริ่มดังขึ้นครับขุนไกร ทางด้านกำปั้นทองก็ยังไม่รีบครับตั้งรับจังหวะ2ครับนี่ครับขุนไกรพยายามวางแข้งขวาสาดนำทางเข้าไป หุกขวามาครับแข้งขวาขึ้นไปครับ นี่ครับขวาอัดเข้าไปครับอาศัยความยาวครับสาดแข้งขวานำทางเข้าไปก่อนเดินจับในตีครับทางด้านขุนไกร นี่ครับแต่ว่าหมัดฮุกขวาแล้วก็สับขาล่างของกำปั้นทองถือว่าไม่ธรรมดาครับโอ้โห จังหวะนี้โดนหมัดขวาเข้าไปตรงๆครับ เนี่ย ขวาตรงจับในเด้งเข่าซ้ายเข้าไปชุดครับทางด้านขุนไกรบรรยากาศบนล็อกนี่เจียวจ้าวนะครับจังหวะหมัดขวาของสักครู่นี้ของขุนไกร ยังคงขยับเดินต่อเนื่องครับทางด้านขุนไกรหมดยกที่2นะพักให้น้ำก่อนครับ ตามต่อเกมบนที่ยกที่3ครับปล่อยตัวยกที่3ความได้เปรียบยังคงอยู่ที่มุมแดงครับ เหลืออยู่11 11-8ครับมาดูว่ายกนี้ครับขุนไกรจะอาศัยความใหญ่ความยาวเดินเบียดเดินชนทางด้านกำปั้นทองยุบย่นได้หรือไม่ครับ เนี่ยปล่อยตัวยก3ก็เดินจับในทันทีครับทางด้านขุนไกร โอ้ยบิดกระตุกหักตรงนี้ถือว่าแข็งแกร่งแข็งแรงเหลือเกินครับทางด้านขุนไกร เสียบต่อยขวาแล้วเตะขาล่างอัดเข้าไปครับขยับวางแข้งซ้ายโต้คืนมา พยายามจะวางแข้งซ้ายสกัดการเดินจับในของทางด้านขุนไกรนะครับทางด้านกำปั้นทอง ว่าจะต้านความใหญ่ของขุนไกรได้มากน้อยแค่ไหนครับ หรือจะเป็นขุนไกรครับที่เดินมาหลงเหลี่ยมหลงแข้งของทางด้านกำปั้นทองลูกนี้โอ้ย เบียดจังหวะนี้ไม่ลงหมุนไปหมุนมาหัวลอดออกมานอกเชือกครับกรรมการลากทั้งคู่ออกมากลางเวทีแล้วก็เดินถีบซ้ายนำทางเข้าไปครับแข้งขวาเติมเข้าไปทีนี่ครับศอกซ้ายหุกขวาต่อยหมัด 1-2 ศอกขวาฟันเข้ามาครับนี่ครับโอ้โหขุนไกรสู้ทุกแบบสู้ทุกลูกนะครับจับไหนได้ขย่มเด้งเข่าขวาเด้งเข่าซ้ายอีกทีอัดเข้าไปครับ โอ้โหบรรยากาศบนล็อกนี่เจียวจ้าวอีกครั้งครับ ขยับเดินวางแข้งขวาติดบังขยับต่อยหมัดขวา ยัดเข่าขวาขึ้นมาศอกซ้ายฟันเข้าไปกำปั้นทอง นี่ครับต้องชื่นชมขุนไกรครับว่าชกถูกทรงถูกจังหวะครับ ก็ยืนห่างๆนี่โดนแข้งซ้ายโดนหมัดซ้ายของกำปั้นทองได้ครับ นี่ยกนี้มาเดินถึงตู้แล้วทางด้านขุนไกรบิดออกมาเสียบเข่าขวา ดึงใครตีใครจังหวะนี้ครับหัวลอดออกไปนอกเชือกครับกรรมการเบรกเกมก่อนครับ ขยับโยกเข้าไปครับแข้งซ้ายยาวๆยัดเข่าซ้ายคืนครับขุนไกร พยายามจะบิดหักเตียบโอ้ บิดหักจังหวะนี้ครับมีเชือกมาช่วยไว้ครับทางด้านกำปั้นทอง ทีมงานอยู่หลังมุมแดงสั่งให้เดินแล้วครับทางด้านกำปั้นทองนี่เหยียบวางแข้งซ้ายขุนไกรไม่สนครับจับในได้ โอ้แล้วก็โดนบิดจังหวะหัก ลูกนี้ครับ เฉียวกลับมาอีกครั้งครับยังคงเดินต่อเนื่องครับขุนไกร แข้งซ้ายอัดเข้าไป เนี่ยซ้ายยาวๆสกัดแล้วก็โดนเกี่ยวล่างล้มลงไปอีกแล้วครับกำปั้นทอง โอ้ยศอกขวาครับยังไม่ละความพยายามครับขุนไกร หมดยกที่3ครับพักให้น้ำครับตามต่ออีก2ยกที่เหลือ ตามต่อเกมวันนี้ยกที่4โอ้ย ลุง พอจะยกที่4ขวานเวียบอยู่ที่มุมแดงครับได้แบบ10ช่วงตัวแต่ว่าช่วงต้นยกที่4นี่โดนถีบหงายท้องครับทางด้าน กำปั้นทอง นี่พยายามจะเดินต่อเนื่องครับทางด้านขุนไกร เสียบเข่าขวาครับยัดเข่าซ้ายบิดกระตุกดึง ขุนไกรยังคงเดินต่อเนื่องครับเบียดเข้าไป พยายามจะอาศัยความใหญ่ครับเดินต่อยหมัดขวา เด้งเข่าขวาอัดเข้าไปครับพยายามจะขึ้นคอครับ เด้งเข่าซ้ายพอได้ครับจังหวะนี้ถือว่าทำได้ดีครับช่วงต้นเกมของทางด้านขุนไกร อย่าละก็ยังคงเดินต่อเนื่องเสียบเข่าซ้าย บิดกระตุกดึงยังวางแข้งขวาเติมเข้าไปเสียบเข่าซ้าย โอ้โหส เหลือเกินครับ ยังมีโอกาสแล้วก็มีเวลาด้วยกันทั้งคู่ครับจับในจังหวะนี้รวบใต้ปีกครับขุนไกร พอรวบใต้ปีกมันตีกันไม่ถนัดไม่ชัดเจนนะครับ พยายามต่อยหมัด 1-2 ยัดเข่าขวาแข้งซ้ายมา กำปั้นทองเนี่ยเอาความเก่าออกมาช่วยแล้วเสียบซ้าย เตะซ้ายแล้วก็เกี่ยวขาล็อกขาไว้ครับตั้งกำแพงเด้งเข่าขวาแต่ว่าขุนไกรยังไม่ละความพยายามครับ ยังพยายามเดินจับในปั๊มในตีครับ โอ้โหแต่ว่าจับในครับ จับได้เปรียบแต่ว่าตีไม่ได้ครับช็อตนี้โดนกินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยครับทางด้านขุนไกร เนี่ยพยายามวางแข้งซ้ายฮุกขวาต่อยหมัด 1-2
58 58
เนี่ยพอเวลาวงในนี่ไปรวบใต้ปีกครับทางด้านขุนไกร
แล้วน้ำเงินทำได้เนี่ยได้แค่10ต่อ แดงทำได้ทีละ10ทีละ10 ตามเก็บ แดงแดงแดงตามแดงไป แดงตามแดงตามแดงไป ต่อสู้ครับมองตาด้วย
บรรยากาศก็เริ่มเงียบลงไปครับในเวที
อย่าไปยอมอย่าไปยอม อย่าไปยอมมวยรองมายาก มวยรองมายากมวยรองมายาก ลองดูครับลองดู
ยกที่สี่
สี่ก็น่า เราสามครับรอง
ตามต่อบนที่ยกที่5ยกสุดท้ายครับพอยกสุดท้ายความได้เปรียบอยู่ที่มุมแดงครับ กำปั้นทองนี่ได้เปรียบประมาณ8-90 ช่วงตัวนี่เป็นอย่างน้อยแล้วครับ
ขาด
ยังพอมีเวลาครับขุนไกร พยายามจะต่อยหมัดฮุกซ้ายครับ ได้เสียงเชียร์ครับแต่ว่าจะแซงได้หรือไม่ครับเวลาอีก1 นาที 50 วินาทีของยกสุดท้าย
ไม่มีไม่ต้องตกใจตกใจ
นี่ครับทางด้านกำปั้นทองก็ไม่แลกไม่ปะทะครับคุมเกมคุมสถานการณ์ รอเวลาเท่านั้นนะครับ โอเคครับ 5 วินาทีสุดท้ายของยกที่ 5 ครับ ยกสุดท้ายเดี๋ยวรอชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ การรวบรวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้ทางด้านกำปั้นทองช.ห้าพยัคฆ์ครับ เอาชนะคะแนนขุนไกร ไกรภพบ็อกซิ่งยิมไปแบบสนุกขาดลอยท้ายๆครับ